ลูกหนูตกน้ำ หนาวสั่น ตกลงไปอยู่ในกะละมัง กะละมังที่เรารองน้ำไว้รดน้ำผัก ดีนะเจ๊ขึ้นมาทันน่ะ เจ๊ช่วยชีวิตแกไว้แล้วนะ วันหลังห้ามกินลูกผักเจ๊นะ หมดไปหลายรุ่นละลูกผักเนี่ย เห็นแล้วก็สงสาร วันนี้เจอลูกหนู ตกอยู่ในอ่างน้ำ น่าจะตกมาเป็นวันแล้วล่ะ เจ๊ช่วยแกขึ้นมาจากอ่างน้ำแล้วนะ ช่วยชีวิตแกแล้วนะ เวลาเจ๊ปลูกผักอะอย่ามากินลูกผักเจ๊นะ ไปหากินอย่างอื่นลูก อาบน้ำเหรอ เอาสบู่ไหม แปรงฟันหรือยัง ใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเจ๊เอาให้ สบู่เจ๊ก็มีหลายยี่ห้อนะ อาบน้ำเปล่าเหรอ ไอ้ลูกหนูตกน้ำ เป็นไงล่ะ อยู่มาเป็นวันเลยไหม เจ๊ช่วยชีวิตแกแล้วนะ วันหลังห้ามมากินลูกผักเจ๊นะ หมดไปหลายรุ่นแล้วนะกับพวกแก ไปหาอย่างอื่นกินนะลูก ผักเอาปลูกไว้ให้คนกิน กินก็กินได้ กินตรงที่คนไม่กินน่ะ ไม่ใช่เล่นมาตัดหน้ากินไปซะก่อนคน หนาวกึกๆเลยเหรอ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวรอสักพักก็ดีขึ้นแล้วลูก